สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อหญิงอยู่ที่วัดเนาะค่ะเนาะอยู่ที่วัด คุณพ่อหญิงมาเฮ็ดงานอยู่วัด ทองมีสามดาวก็เลยติดตามคุณพ่อหญิงมาวัดเนาะค่ะเนาะ ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อหญิงฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันดีเนาะค่ะเนาะ ฝันว่าไปเที่ยวเขาพระวิหารกับหมู่ ไปเที่ยวเขาพระวิหารกับหมู่ เขาต่อสู้ ยิงกัน ต่อสู้สงครามยิงกัน เขากำลังรบกัน คุณพ่อหญิงผัดไปเหยียบกับระเบิด ไปเหยียบกับระเบิด ขาขาดเลยคุณพ่อหญิงว่าถือกับระเบิดขาขาด เลือดไหลเป็นหยดเป็นหยดเป็นหยด ไหลเป็นทางเลย คุณพ่อหญิงแนมไปประเทศเป็นตัวเลข สีแดงจึงคืง ตัวเลขสามตัวเลยค่ะท่านผู้ชม สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดกับไปฟังกับพ่อหญิงพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ ก็ไปเบิ่งคลิปของคุณพ่อหญิงพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อหยังสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อหญิงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เว้าให้เบาแอมเราทงฟังหน่อยครับความเป็นไปมาจังไดครับ ความฝัน
โอ้ยฝันว่าไปอันนั้นเที่ยวเขาพระวิหารยังว่าความผันเนาะ ฝันว่าไปแล้วเขาก็ยิงกันยังยังต่อยังมาลึงตึงตั้งอยู่ห่วย
อืม
โอ้ว่ะ
ไปเที่ยวเขาพระวิหาร
แม่นไปเที่ยว
โอ
ไป้กับหมู่
ไปกับหมู่
ไปกับหมู่สองคน
โอ้ครับไปสองคน
ไปของเขายิงกันยังยังต่อยังมาลึงตึงนางห่วยเขาขากันถิ่มตัวนี่วะ มันวุ่นวายใหญ่อันนี้วะ
<laughs> ไปเที่ยวเขาพระวิหารไปเจอเขายิงกันบ่
แม่น
มันเป็นสงครามบ่หรือเป็นหยัง
เป็นเจ้าว่าสงครามนั่นนะความผันเนาะ
โอ้
<laughs> บัดนี้ก็พอแล่นไปบัดไปเหยียบกับระเบิดบัดนี้ห่วย
โอ้ย
ว่าแต่มันแม่นอีหลีขาขาดนะ
ขาขาด
เออว่าแต่มันแม่นอีหลีหรือมาค้ำมันขาเจ้าของห่วยขากูยังตัวนี่ผันตัวนี่วะ
อื ม
<laughs> แค่ความผันนี่ว่าตื่นขึ้นมาห่วยผันตัวนี่วะ
ครับ ขาข้างใดคุณพ่อ
ว่าข้างนี่แหล้ว
ขาข้างข้างทั้งผีข้างทั้งขวา
ทางขวานะในความผันน่ะนะว่าแต่มันแม่นอีหลี
ครับ
เออว่าแต่มันแม่นอีหลีห่วยมันตื่นขึ้นมาโอ้ยสั่นโดดๆเลยว่าแต่มันแม่นอีหลีนะ
โอ
มาค้ำมึงขานะ
้ ครับ
โอ้ขากูยังอยู่เว้ยว่าผันตัวนี่วะ
อืม ขาดข้างหนึ่งหรือ
<laughs> ขาดข้างหนึงนะ
ทั้งสอง โอ้ขาดข้างหนึ่งครับครับครับ
เออ วันนี้ก็กดว่าเบิ่งแล้วเลือดว่าซั่น เป็นแดงๆอยู่กดว่า
อืม
อันนี้เลือดเป็นแดงๆอยู่วันนี้ก็ <laughs> แนมไปเบิ่งเลย อันนั้นคือเลขกับปานนั้นในเลือดกันนะ
ครับครับครับ
ไปสังเกตเบิ่งห้วย
ครับ
เลขตัวนี้วะ
อืม
มันเป็นตัวเลขนะในเลือดในหยังนะ
โอ้ครับ
<laughs> ในความฝันน่ะนะ
ครับ
ฝันเห็น
เห็นตัวเลขในเลือด
ในเลือดนะเป็นตัวเลข
ครับครับครับ เป็นเลขตัวไหนล่ะคุณพ่อเลขสองตัวหรือเลขสามตัว
มาเลข3ตัวนั่นละ <laughs>
ตัวไหนครับ
290นี่ทีละ
290
แม่น
คุณพ่อฝันคืนไหนครับเนี่ย
ฝันเมื่อคืนวันพระนี่ล่ะเมื่อคืน
ฝัน
ผ่านมาเมื่อคืนก่อน
โอ้คืนก่อนนี่เนาะ
แม่น
ฝันคืนวันพระ
แม่น
อืม เห็นชัดอยู่บอกคุณพ่อ
ก็ว่าชัดอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ก็เล่งเบิ่งอยู่ห้วยเลขตัวนี้ว่าในความฝันเนาะ
ครับ
มันก็เป็นตัวเลขนะ
อืม ครับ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 มันหยดเป็นตัวเลข
แม่น
ครับ
เลือดเลือดเลือดในเลือดนั่นตัวเลข
ตัวเลขอยู่ในเลือดนั่นล่ะเลือด
อืม
ไหลออกไปมันเป็นตัวเลขนะ
ครับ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 
ในความฝันเนาะ อันนี้คน นอนหลายพันหลายบ่ขึ้นไปขึ้นมาบ่แม่นตัวนี่
อืมแต่ฝันแนวนี้ก็จะแปลกๆแน่ได้ครับคุณพ่อ บ่เคยเห็นว่าฝันเห็นว่าเหยียบระเบิดขาขาดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
<laughs> แม่น
อายุคุณพ่อหยังเท่าใดล่ะครับ
65
65
แม่น
อืม65เนาะครับเนาะท่านผู้ชม เลขสามตัวก็เป็นตัวใดกว่าคุณพ่อ
290
290 290เด้อครับท่านผู้ชม อายุ65ปีครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับคุณพ่อหยังเบิ่งอีกสักงวดเนาะครับเนาะว่าถ้ามีโชคใส่สงกรานต์ครับผม แล้วก็ตัวที่เลขคุณพ่อฝันว่าพญานาค มาลัดโตมาเกี่ยวนั่นมันเป็นเลขตัวใดก่อนฮะ
มาบอกกัน 278บ่278นี่ละ
278บ่ครับ
แม่นแม่น278
อืมครับครับเลขอัน278กับ290นี่คุณพ่อมักตัวใดแห่ง
มันก็50 50อยู่นะ
โอ้50 50ทั้งสองตัว
แม่น
โอ้ครับก็ลอง
แต่ว่าให้เลือกตัวใดครับ290กับ278
ก็ว่า290นี่แล้วกับ65นี่ละ
อายุนี่บ่ครับ
อายุนี่ละ
290นี่ฝันวันคืนวันพระเนาะ
วันพระ
อืมแต่ก็กันพญานาคไว้นำแน่เนาะครับเนาะ
<laughs> กันไว้
กันพญานาคไว้นำแน่เด้อครับท่านผู้ชม290กับ278พญานาคเกี่ยว ฝันจังไดจังไดอีกครับพ่อหญิง
โอ้ยบัดนี้ก็ผันไปอีกแล้วบัดนี้ผันว่าเขายิงกันนะยังตัวยังมาสู้รบเดี๋ยวนี้สิมาฆ่าเจ้าของกับมันน่ะห่วย
เออ
มาฆ่าจังได๋ผมไปอันเที่ยวผมมาเที่ยวไปหยังวะผมบ่ได้ไปอันเป็นอันนั้น
บ่ได้เป็นทหาร
ศัตรูกับไผเด้นี่วะ
โอ้
ผมมาเที่ยวเฉยๆวะ จะมาฆ่าผมเด้อก็ย่อมือใส่โอ้ยอย่าฆ่าผมเด้อครับ
โอ้ย ครับครับครับ
<laughs> โอ้ยว่า
โอ้ไปเที่ยวซื่อๆก็เจอสงครามเนาะคุณพ่อ
เฮ้ยไปเจอสงครามใหญ่ว่ะ
โอ้ยอุกอังนำเด้เนาะคุณพ่อเนาะ
<laughs>
ไปเที่ยวซื่อๆก็เจอสงครามใหญ่เขมรกับไทยบ่คุณพ่อหรือจั่งใด
เขมรกับไทยก็ว่านะในความฝันนะ
อืม อ
ผู้อืยู่ใต้อยู่เทิงนะ
ม โอ้ครับๆ
ผู้หนึ่งอยู่ข้างบนผู้หนึ่งอยู่ข้างล่างยิงกันนะ
อืม ครับๆๆโอ
สู้รบตบตีกันนะความฝันเนาะยังไง
้ ครับ
ฝันไปทั่วทิศทั่วแดนไปโอ้
เขามาจับเอาคุณพ่ออยู่บ่ล่ะครับ
คนว่าเขาสิเอาปืนมาขู่แล้วเขาจะยิง
ยิงไส
โอ้อย่ายิงผมเด้อครับผมมาเที่ยวว่ะ ย่อมือใส่
อืม เออ
มันก็เลยปล่อยนะ
โอ้ใครอยู่เขาปล่อย
<laughs> ปล่อยออกมาว่านี่ห้วย โอ้ยไปเมื่อว่ะ
<laughs> เออ
ในความฝันเนาะ
ส่วนหมู่
ส่วนหมู่เมื่อมันเขาสิฆ่าทิ่มวะอย่าอยู่เถอะวะ
อืมอืม
ขาก็ขาดเพราะขาก็ว่าเด้
โอ้ครับผม
อ <laughs>
ครับขาก็ขาดเพราะขา
โอ้ย เออในความฝันเนาะ
เออครับๆๆๆไปเที่ยวเขาพระวิหารเนาะครับ
จังสิว่าจังได๋ <laughs>
ปกตินี่คุณพ่อเคยไปเที่ยวบ่เขาพระวิหาร
โอ้ยไปเทื่อหนึ่งตั้งแต่ บ่ทันได้เมียพุ่นเนาะแต่เป็นบ่าวอยู่พุ่นแต่เป็นหนุ่มอยู่พุ่น
อ๋อ ครับๆครับโอ้เคยไปอยู่เนาะครับเนาะ
<laughs> เคยไปเที่ยวแต่เป็นหนุ่มๆอยู่พุ่นนะ
อืมครับๆ
ขึ้นไปเที่ยวนำเพิ่นอยู่
อืมครับๆๆ
ไปหลายคนอยู่ดอกช่วงนั้นไปรถ ปิกอัพ ไปเที่ยวเพิ่นชวนไปเที่ยวก็ไปนำเพิ่น
โอ้แต่เป็นหนุ่มๆแต่เป็นบ่าวพู้นเนาะ
แต่เป็นหนุ่ม แต่เป็นบ่าวพุ่นดอก
โอ้ครับๆๆๆ
<laughs> เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปจักเทื่อเนี่ย ไปแต่ในความฝันนี่ล่ะ
อืมให้ถูกเลข
<laughs>
ตัวนี้เด้อเนาะครับท่านผู้ชมพอสิได้ไปเที่ยว
แม่น
อีกเนาะพอหยังเนาะไปเบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิวธรรมชาติ
แม่น บรรยากาศชมวิวชมหยังเห็นเบิ่งเขมรก็หยังไป
อืม ครับๆๆๆคือสิบ่มีสงครามในความฝันเนาะครับพอหยังเนาะ <chuckles> ครับ
<laughs> บ่มีดอก
บัดนี้ฝันจั่งใดอีกอยู่บ่คุณพ่อ
<laughs> โอ้ก็ผันอย่างนั้นนั่นจะว่าจังได๋ ก็ผันไปเรื่อยๆทั่วทิศทั่วแดนไปเนาะในความแน่น้อนหลายพันหลายเขาว่า
โอ ครับๆนอนหลายฝันหลายอัน ผีลูกชายมาหาบ่พ่อหยัง
บ่มาเลยชุดนี้บ่มาเลย
มิดเลยบ่
มิดชุดนี้บ่มามิดจิลีเลย
บ่มาซูนก๊อกๆแก๊กๆในบ้าน
บ่มาเลย
โอ้
บ่มาแม่ชุดนี้
ผีอ้ายตายก็บ่มา
บ่มาชุดนี้บ่มาเลย
วันพระสงฆ์องค์เขาเจ้าก็บ่มา
บ่มาเลยเพิ่นได้กินได้ยาแล้วเพิ่นบ่มาใกล้เลยบัด
โอ้ โอ้ทำบุญไปให้แล้วบ่มาใกล้เลยเนาะครับเนาะ
<laughs> บ่มาใกล้เลยบัด
อืม FC ก็ทำบุญไปให้ลูกชายพ่อหยังก็หลายคนอยู่ครับ
ก็เลยเพิ่นบ่มาใกล้บัดนี้เพิ่นก็บ่มาบอก
เพิ่น อืมครับ ครับๆๆฮะบ่มาบอกก็บ่เป็นหยังเอา
ก็
เลขตัวที่พ่อหยังบอกตัวที่เลือดมันหยดเลยบ่คุณพ่อ
เอาความฝัน หยดเลือดหยดเป็นตัวเลขอะ
ตัวเลขสีหยังครับ
สีแดง เป็นสี
ชัดเจนเลยบ่ครับ
ชัดเจนเลย
ตัวไหนครับเว้าอีกนะครับ
2 โอ้290มั้ง
อืม
290กับ65เนี่ยเลขอายุของ 65 อายุ65เต็มนะ
โอ้หก อืม65ขาขาดข้างหนึ่ง
ขาดข้างหนึง
ม่วนขาดขาขาดนี่เราสิแปลเอาเลขบ่ฮึ
โอ้ก็บ่ฮู้
FC
<laughs> เลย ผู้เพิ่นแปลก็สิ
เอาแต่
เอาอายุของคุณพ่อน่ะ
แปล
เอาอายุของคุณพ่อครับตัว
<laughs>
แต่เขาบ่ยิง
บ่เขาบ่
ทหารไทยหรือทหารลาวแล้วเนาะโอ้เขมรเขมร
ทหารไทยนะทหารเขมรนี่ล่ะ
เขมรเขมรเขมรเฮา
ทั้งเขมรทั้งไทยล่ะ
อยู่ฝั่งไทยเนาะ
อยู่ฝั่งไทย
ก็สิครับผี ผู้เขมรเขมร
เขมรเพิ่นสิมาจี้นะเขมรเพิ่นลวงมาใส่นะ
เขมรมาจี้ โอ้ครับครับครับ
<laughs>
ใช่อยู่เสด็จตื่นก่อนเนาะ
เขมร เดือดตื่นหัวแต่แม่นอีหลีว่าผันตัวนี่ว่า
อืม ครับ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 
มาค้ำเบิ่งขาเจ้าของหัวย่างอยู่เด้อขานี่ว่า
ครับ
ผันตัวนี่ว่า <laughs> ตื่นขึ้นมา
อืม ครับผมครับผม
<laughs> แต่ความผันเนาะยังอยู่ว่าจังได
ครับ ครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อหญิงได้หลายเด้อครับ ที่ให้ตัวเลข3ตัวเด็ดๆบ่าวแอมเราทงครับกับ FC เนาะครับเนาะ
สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณพ่อหยังหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวกับ FC ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหยังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวทองมีสามดาวก็เขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะนะคะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อหญิงค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อหญิงเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อหญิงฝัน278นี่เห็นพญานาค พญานาคสองโตมาเกี่ยวขาเกี่ยวโต278นะคะท่านผู้ชม เราพ่อหญิงฝันว่า ได้ไปเที่ยวเขาพระวิหารกับหมู่ เขาต่อสู่สงคราม ต่อสู้กัน ถือกับระเบิดขาขาด เลือดไหลออกเป็นทางสายหยดเป็นหยด แนมเบิงเห็นเป็นตัวเลข สีแดงจึงคืงเลยค่ะท่านผู้ชม290 290อายุของคุณพ่อยังกับ65คุณพ่อยังว่ามัก290กับ65เนาะค่ะเนาะมักแห้งคุณพ่อยังว่า ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่16 เมษายน พ.ศ. 2565เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยรวย สวัสดีค่ะ